ถ้าจะพูดถึงคดีการเมืองนะคะ คดีหนึ่งหนึ่งสองมีความเป็นคดีการเมืองอย่างชัดเจนที่สุดในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ เริ่มตั้งแต่ก่อนรัฐประหารก็ได้ค่ะ เซตคุณสมยศ เซต พี่เอกชัยนะคะ เซตอากง คุณ ดาตอปิโดนะคะ ช่วงนั้นสุรชัยแซ่ด่าน ช่วงนั้นก่อนปีห้าเจ็ด เป็นช่วงที่เกิดม็อบปีห้าสามแล้วเนาะ ช่วง ช่วงนั้น แล้วก็ยังมี คดีทางการเมืองต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นคดีหนึ่งหนึ่งสอง สัมพันธ์กับสถานการณ์เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า เป็นความสนใจในการติดตามการเมืองเฉพาะกลุ่มมากในช่วงนั้น ถามว่ามีคนเห็นปัญหาไหม มีคนเห็นปัญหาตั้งแต่ก่อนรัฐประหารปีห้าเจ็ด จนกระทั่งมี กลุ่มอาจารย์นะคะ รวม แล้วก็รวมตัวกันเป็นครกหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อจะยื่นร่างกฎหมายในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ตอนนั้นก็รวบรวมรายชื่อแล้วก็ยื่นเข้าสภา แต่ว่าประธานสภาบอกว่า เป็นร่างที่ไม่เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็ปัดไม่ให้เสนอเข้าสภา สรุปไปได้แค่ประตูสภานะคะ แต่ว่าเข้าไปสภาไม่ได้ ตอนนั้นก็ ก็เงียบไป คนที่ติดคุกก็ติดคุกไป คนที่เสียชีวิตในเรือนจำตอนนั้นช่วงนั้นก็คืออากงที่เสียชีวิตในเรือนจำในโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะ หลังรัฐประหารปุ๊บ คดีหนึ่งหนึ่งสองกลายเป็นคดี อาจจะเรียกว่าคดีนโยบายก็ได้ เป็นหนึ่งในประเภทคดีที่คสช.ประกาศให้พลเรือน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยต้องขึ้นพิจารณาที่ศาลยุติธรรมเนี่ยประกาศว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะ คดีที่เกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ให้ไปถูกพิจารณาคดีที่ศาลทหาร นี่คือความเป็นการเมืองชัดเจนที่สุดว่าคสช.เข้ามาเพื่อจัดการกับคนที่ถูกดำเนินคดี จัดการกับคนที่ พูดถึงวิจารณ์ถึงสถาบันกษัตริย์นะคะ โดยใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง เคสหลังรัฐประหารเนี่ย ถ้าชัดเจนที่สุดและตอนนี้ยังถูกคุมขังอยู่เลยก็คือคุณป้าอัญชันนะคะ ที่ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางนะคะ แล้วก็ยังถูกจำคุกอยู่ แต่ถึง ช่วงนั้นเนี่ยศาลทหารเนี่ยต้องบอกว่าก่อนรัฐประหารเนี่ยเซต ก่อนหน้านี้เนี่ย ศาลยุติธรรมจะลงโทษประมาณกรรมละห้าปี นะคะ แต่ว่า หลังรัฐประหารปุ๊บศาลทหารลงโทษเลยสิบปีนะคะ สิบปีบ้าง บางเคสอาจจะแปดปีเก้าปีขึ้นอยู่กับความบางทีอายุหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ลงสิบปี ศาลทหารลงสิบปี นี่คือชัดเจนว่าแล้วก็ไม่ให้ประกันด้วยนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเราเห็นหลายคนไม่ได้ประกันเนาะ แต่ถ้าเทียบสัดส่วนจริงๆแล้วเนี่ย เคสในช่วง ปีห้าสิบกว่าๆเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้ประกัน ได้ประกันเป็นส่วนน้อยมากๆนะคะ แล้วก็ ทำให้ พอถูกกล่าวหาแล้วเนี่ยก็แทบที่จะเหมือนถูกลงโทษไปแล้วนะคะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยช่วงคอสอชอมีเคสที่ หนึ่งหนึ่งสอง ในช่วง ห้า ปีของคอสอชอเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เคสที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเก็บสถิตินะคะ เป็นเคสที่เกี่ยวกับการแสดงออกจริงๆเนี่ยร้อย ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยเก้า เคส เป็นเคสที่เกี่ยวกับการแอบอ้างเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยบวกไปอีก หกสิบ เคสก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเคสนะคะ แต่ช่วงปีก็ต้องบอกว่าช่วงปี หกหนึ่ง ถึงปี หกสาม เนี่ยแทบจะไม่มีการบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ในแง่ของความไม่พยายามจะใช้ไม่พยายามจะใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาจับกุม ไม่พยายามจะใช้ หนึ่งหนึ่งสอง มาลงโทษ แต่ไม่ใช่ว่าคนที่พูดหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์จะไม่ได้ถูกจัดการนะคะ แต่เขาถูกจัดการด้วยวิธีอื่น เขาถูกจัดการด้วยการใช้วิธีการนอกกฎหมายไปพาตัวไปเซ็น เอ็ม โอ ยู ไปขอข้อมูลและข่มขู่ว่าถ้าไม่ให้ข้อมูลจะถูกดำเนินคดีนะคะ หรือใช้มาตราอื่นๆแทนมาตรา หนึ่งหนึ่งหก แทนใช้พรบคอมพิวเตอร์แทนนะคะ เป็นช่วงที่ ต้องบอกว่า คนที่ถูกดำเนินคดีอาจจะได้ประโยชน์ในช่วงนั้นที่ไม่ถูกลงโทษ หนึ่งหนึ่งสอง แต่ว่าคนที่ติดตามในฐานะนักกฎหมายต้องบอกว่าหนาวเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มันน่ากลัวที่สุดที่ที่มันเห็นการใช้อย่างดุดันในช่วงคอสอชอแล้วอยู่ๆวันหนึ่งคุณไม่ใช้ในทุกทาง ในทุกกระบวนการขององค์กร นั่นคือความน่ากลัวมากๆ น่ากลัวเพราะอะไร มันไม่ใช่น่ากลัวเพราะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้ว มันแปลว่าต่อให้ไม่มีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มันก็มีองค์กรที่อยู่เหนือกฎหมายแล้วบังคับใช้ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือมาตราอื่นๆที่เขาอยากจะใช้ได้อย่างที่เขาอยากจะใช้ นั่นคือความน่ากลัว
โอ้โห ครับ
โอเค แล้ว
ยังพูดต่อได้นิดนึงครับมีเวลาอยู่
โอเคโอเคค่ะ คือหลังจาก หกสาม แน่นอนสถานการณ์บานปลายนะคะ คุณประยุทธ์ออกมาพูด เฉลยให้เราฟังในวันที่ สิบห้า มิถุนาหกสาม นะคะ ไปเสิร์ชดูว่าที่เหตุผลที่ไม่ใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มา สองถึงสาม ปีเพราะอะไรนะคะ ซึ่งมันก็น่ากลัวเพราะว่าสิ่งที่คุณประยุทธ์พูด ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกไม่ควร ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงมันก็เป็นเรื่องไม่ถูกไม่ควร และจริงๆก็เสี่ยงที่จะผิดกฎหมายด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณประยุทธ์บอกว่าคุณประยุทธ์จะพูดความจริงก็ตามนะคะ แต่ ใดๆก็ตาม หกสาม จนถึงปัจจุบันตอนนี้มีคนที่ถูกดำเนินคดี สอง ร้อยเจ็ดสิบสอง คนใน สามร้อยสี่ คดีนะคะ ไม่ ไม่แน่ใจว่าช่วงแบบมาก เออเป็นร้อยปีไปกว่านั้นมีคนที่ถูกดำเนินขนาดนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันไม่เคยมีการเก็บสถิติที่เยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ น่าจะบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีคนที่ถูกดำเนินคดี หนึ่งหนึ่งสอง มากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย และคนที่ถูกดำเนินคดีสูงที่สุดก็คือเพนกวินพริษฐ์ ชิวรักษ์นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้นะคะ เพนกวินถูกดำเนินคดีไป ยี่สิบสี่ คดีนะคะ แล้วก็ อานนท์รองลงมา สิบสาม คดีนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่า หนึ่งหนึ่งสอง แน่นอนค่ะ ปัญหามีหลายระดับ ตั้งแต่ระดับของตัวบทที่ เอ่อ โทษสูงเกินสัดส่วนนะคะ ใครจะเป็นคนกล่าวหาก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีบทยกเว้นนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างเพื่อเห็นความลักลั่นของการใช้กฎหมายในบ้านนี้เมืองนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นกรณีวัคซีน วัคซีนเลย มีบริษัทหนึ่งเข้าทำสัญญา กับรัฐบาลบอกว่าจะจัดหาวัคซีน ถ้าสมมุติว่าพี่เอกชัยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ พี่เอกชัยไม่สามารถจัดหาวัคซีนตามสัญญาได้ พี่เอกชัยอาจจะถูกด่า ถูกวิจารณ์ ถูกขุดข้อมูล ถูกประจาน หรือใดๆต่างๆนานา แต่คนที่พูดก็จะมีความคุ้มกันในตามกฎหมาย ว่าเรื่องนี้คือเรื่องประโยชน์สาธารณะ เขาสามารถพูด เขาสามารถวิจารณ์ได้ แล้วมันเป็นเรื่องที่กระทบกับคนสังคม แต่กลับกลายเป็นว่ามีองค์กรที่มีสถานะทางกฎหมายเข้ามาดำเนินการลักษณะที่เป็นเอกชนเหมือนพี่เอกชัย แต่เขามีความคุ้มกันเป็นพิเศษ และทำให้ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ เนื้อหาอย่างเดียวกันเลยนะคะ เป็นเรื่องที่กระทบกับสาธารณะเหมือนกัน แต่ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดถึงได้ เพราะนั่นแปลว่าคุณอาจจะถูกดำเนินคดีในทางกฎหมายก็ได้ นี่คือความลักลั่นของ ของระบบกฎหมายประเทศเรานะคะ แล้วก็คืออย่างที่บอกว่าความน่ากลัวของมันเนี่ย หนึ่งหนึ่งสอง แน่นอนว่ามันสัมพันธ์กับสถานการณ์แล้วมันถูกใช้เป็นเครื่องมือในหลายๆสถานการณ์รวมถึงปัจจุบัน แต่ความน่ากลัวมากกว่านั้นก็คือ มีองค์กรที่อยู่เหนือกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะตำรวจอัยการศาลนะคะ นี่คือความน่ากลัว แล้วก็คิดว่าเป็น เรื่องระยะยาวที่เราจะต้องผลักดันแก้ไข แล้วก็ทำให้มันเกิดความโปร่งใสและ เราสามารถมีกระบวนการยุติธรรมที่เชื่อถือได้จริงๆนะคะ ก็รอบแรกประมาณนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณพี่เมย์มากนะครับ ก็เห็นนะครับว่า หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยเป็นคดีการเมืองอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันก็สัมพันธ์กับบริบทการเมืองต่างๆ ทีนี้หลายๆคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะสงสัยว่าเอ้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันยังไงวะ คือขายซีดีก็โดน ไปยืนเฉยๆดูคนใส่ crop top ก็โดน คือมันดูไม่แน่ไม่นอนไม่มีมาตรฐาน แล้วก็เหมือนเป็นคดีนโยบายที่แบบ ตามอำเภอใจของผู้มีอำนาจรัฐในเวลานั้นว่าจะใช้ยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นปัญหาใน part หนึ่งของหนึ่งสองในแง่ของการใช้ที่ไม่มีมาตรฐาน แต่ ปัญหาอีกอันหนึงหนักกว่าก็คือผลกระทบที่ผู้ถูกดำเนินคดีแต่ละคนได้รับเนี่ยก็มากมายมหาศาลเลยทั้งการเดินทางไปศาลในนัดสืบพยานต่างๆ การอะไรการบางคนถูกจำคุกถูกคุมขังหลายคน ถูก ไม่ได้ประกันตัวยังอยู่ในเรือนจำทุกวันนี้นะครับ ซึ่ง คนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองก็ยังอยู่ในเรือนจำปัจจุบันเนี่ยเยอะมาก ก็คิดว่าน่าจะมีมากกว่า ยี่สิบ คนครับที่ยังอยู่ในทุกวันนี้ แต่ว่า